สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงอุทิศพระองค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยมานาน 45 ปี พระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติมิได้จำกัดอยู่เพียงการศึกษา หากแต่ครอบคลุมถึงสาธารณสุข โภชนาการ และการสร้างอาชีพอย่างยั่งยืน ในระยะแรกทรงจัดตั้งโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนผู้ยากไร้ในชนบท โดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาพอนามัย และแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ ทรงตระหนักว่าเด็กจะเรียนหนังสือได้ไม่ดี ถ้าท้องหิวหรือเจ็บป่วย จึงทรงริเริ่มโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ในปี 2523 ทรงส่งเสริมให้โรงเรียนตชด.และชุมชนรอบโรงเรียนทำเกษตรแบบอินทรีย์ อิงวิถีธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมี ปลูกพืชผักปลอดภัยและเลี้ยงสัตว์ ผลผลิตที่ได้บริโภคในครัวเรือนและแบ่งปันกันเพื่อโภชนาการที่ดี หลังจากนั้นทรงขยายงานพัฒนาในด้านอื่นๆเพิ่มเติม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งขยายพื้นที่การดำเนินงานครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ หนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญคือการวางรากฐานเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม พัฒนาสู่เกษตรกรรมแบบยั่งยืน นอกจากเรื่องดินและน้ำที่เป็นปัจจัยหลักแล้ว การมีพันธุ์พืชที่ดีให้เกษตรกรปลูกก็เป็นเรื่องสำคัญมาก โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจึงถือกำเนิดขึ้นในปี 2552 เพื่อผลิตพืชสายพันธุ์ดีสะสมสำรองไว้เป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่เกษตรกรทั่วประเทศ ภายหลังได้ขยายการพัฒนาไปยังพื้นที่หน่วยทหาร เกิดเป็นโครงการทหารพันธุ์ดี แหล่งผลิตพันธุ์สัตว์และพันธุ์ผักพระราชทาน สร้างความมั่นคงทางอาหารให้ประเทศชาติพึ่งพาตนเองได้ ทั้งในยามปกติและในยามที่เกิดวิกฤตภัยพิบัติต่างๆ การส่งเสริมให้คนทุกเพศทุกวัยมีทักษะด้านอาชีพ เป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่สะท้อนให้เห็นถึงพระวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ทรงสนับสนุนให้ปราชญ์ชาวบ้านและผู้เชี่ยวชาญงานอาชีพแขนงต่างๆ ช่วยถ่ายทอดความรู้สู่คนรุ่นหลัง ซึ่งนอกจากจะเป็นการสืบสานสิ่งดีๆที่มีอยู่เดิมแล้ว ยังช่วยให้คนมีงานทำพึ่งพาตนเองได้ มีร้านภูฟ้าและร้านพัดพัดที่ก่อตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริ และอีกหลายร้านค้าในพระองค์ รับซื้อผลิตภัณฑ์งานฝีมือท้องถิ่นไปจัดจำหน่าย เพื่อนำรายได้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน โครงการต่างๆ ตามพระราชดำริต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ยังทรงตระหนักถึงปัญหาการเข้าถึงบริการสาธารณสุขของประชาชนในถิ่นทุรกันดาร จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งหน่วยแพทย์พระราชทานในปี 2532 ออกปฏิบัติงานทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปในถิ่นทุรกันดาร เพื่อตรวจรักษานักเรียนและประชาชนที่เจ็บป่วยโดยไม่คิดมูลค่า ในปี 2558 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล สนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่ห่างไกล จัดหาอุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ สงเคราะห์ผู้ป่วยที่เดือดร้อน ให้มีสุขภาพดี อยู่ในสังคมและชุมชนที่ปลอดภัยมีความสุข นอกจากนี้ยังทรงจัดการให้มีศูนย์โปรตอนบำบัดแห่งแรกในประเทศไทย ที่ศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และเป็นแห่งแรกในอาเซียน ช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งมีชีวิตยืนยาวขึ้น แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงวิริยะอุตสาหะ ส่งเสริมให้คนไทยเข้าถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย มีโอกาสรับการรักษาที่ดีที่สุดและเข้าถึงง่ายที่สุด พระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และน้ำพระราชหฤทัยที่เต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตา ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นดังแสงแห่งความหวังของปวงชนชาวไทย